นี่คือรายการวาไรตี้ที่เฟี้ยวที่สุด มันที่สุด บ้าที่สุด จัดว่าเด็ดที่สุด ที่สามารถมานั่งชมกันได้ทั้งครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นน้อง พี่ แฟนพี่ พ่อ แม่ ยาย แม้กระทั่งเพื่อนของยาย เพราะนี่คือรายการ รีวิวโชว์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงแรกของรายการรีวิวโชว์กับช่วง Review Talk นั่นเองค่ะ วันนี้ดิฉันโคโค่จะมาเป็นพิธีกรรายการนี้เองค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิอุ๊ยแว่นหลุด ขอจะเป็นพิธีกรด้วยคนสิ อยากทำมาตั้งนานแล้วอ่ะ
อ๋ออได้เลย งั้นเรามาสวัสดีคุณผู้ชมกันนะเรลิตี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน
ดิฉันโคโค่แห่งแมนฮัตตัน
ดิฉันนาริตี้แห่งโพนี่วิวค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่อง My Little Pony ซีซั่นสี่กันนะคะ
อื ม ว้าว
ไปชมกันเล
เล
ย
ย
Where are we going? The Everfree Forest is invading.
หลังจากทไวไลท์ผ่านการทดสอบจากการตอบปัญหาเวทมนต์ของสตาร์
นี่แหละค่ะ เรื่องราวคร่าวๆที่จะเกิดขึ้นในซีซั่นสี่นี้
โอ้โห น่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
และยังไม่พอนะ วันนี้เรายังมีของเล่นจากเรื่องนี้มาอวดอีกด้วย
ว้าว อยากเห็นซะแล้วสิ
อยากเห็นแล้วใช่ไหม งั้นก่อนอื่นก็ต้องขอแปลงกายเป็นคนซะก่อนถึงจะรีวิวของเล่นให้ดูได้นะ เอาล่ะ เรามาแปลงร่างกันแปลงร่าง
อย่าเพิ่งสิไปด้วยไปด้วยเขาไปด้วย โอ๊ยไม่รอกันเลยเนี่ย
โอ้ย กลายร่างเป็นมนุษย์แล้ว
ไม่มีหาง
ตายแล้วอุ๊ยเสียง
กลายร่างแล้วเป็นเสียงผู้ชายด้วย
อ๋อเสียงมาแล้ว เฮ้ยเสียงมาแล้วด้วย
สวัสดีครับโอ้หน้าตาคุ้นๆนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ที่แท้คุณก็คือชาวโพนี่วิลนี่เองนะ
อ้าวอ้าวชาวโพนี่วิวเอาจะมานี่
ใช่ใช่เพิ่งมา
เรียกได้ว่าอยู่อยู่ทุกวงการ
อ๋อแนะนำตัวอีกทีหนึ่งครับ
ใช่
ครับก็ไบร์ทนะครับมนัสวินนะครับ ก็เป็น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 เจ้าของร้านขายม้าโพนี่
เป็น
<laughs> ไม่วันนี้ไว้ทำแบบว่ารีวิวของเล่นโพนี่นะครับ
ครับผม
แล้วก็เหมือนเป็นแฟนคลับโพนี่จัดงานจัดงานโพนี่ไทยแลนด์ไทยแลนด์โพนี่คอนปีล่าสุดด้วย
ครับผม แล้วโพนู่นได้จัดไหม
ครับ โพนู่เหรอยังไม่ได้จัด
โพนู่นโพนู่นโพโน่นโพนั่นอะไรเงี้ย
พอนุ่น ตบได้ค่ะอนุญาต
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะเข้าเรื่อง
ครับโอเคแล้วก็รู้จักกันแล้วเนอะแล้วเป็นทั้งแอดมินเพจเซเลอร์มูนด้วยแล้ว
อ่าครับ เป็นแอ
ใช
ก็เป็น
นิเพจเซเลอร์มูน
อ่าเปิด
่
ด้วย
ร้านขายโพนี่
ไกด์
ใช
ด้วย
่
อ่าวันนี้
อยู่ชั้นหกพาณิชย์พลาซ่าสาขางามวงวานขายของ
ชั้นหกชั้นหกใช่ไหมชั้นหกอ่าร้านอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ใช่ชั้นหกครับ อยู่ติดริมบันไดเลื่อนเลย เดินขึ้นไปปุ๊บเจอพี่ไบค์ตัวใหญ่ๆอ่ะใช่เลย
อืม
ที่ไปตัวใหญ่
อืม
ใช่
โอเคอ่ะงั้นเรามาดูของเล่นนี้เอามาจากร้านด้วยใช่ไหมโอ้โห
ใช่โหแบบสุด exclusive จริงๆบางชิ้นบางชิ้นไม่ได้มีขายเพราะบางชิ้นเป็นแบบ
อลังการ
exclusive เป็น limited
อืมเรา
อ่ะเรามาวันนี้เราจะมาแกะกล่องแกะอะไรอันไหนก่อนจะ present ไหนก่อนดี
ก็อ่าเราตอนนี้ไทก้าซื้อลิขสิทธิ์ภาคภาคสี่เนาะซีซั่นสี่มาซึ่งฉายเนี่ยก็หลักๆเลยมันก็จะมีหลากหลายตอนมากนะครับ
ครับผม ซีซั่นสี่อ่ะ อืม
แต่ว่าตอนที่พี่ไบร์ทชอบนะครับจะเป็นตอนที่ตอนที่ แปด นะครับอ่า
ครับ
Rarity Takes Manhattan นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ Rarity ซึ่งไปประกวด
อืมอันนี้คือ Rarity
ประกวดตัดชุด
ครับผม
อ่าทีเนี้ยแต่ว่าเขามีมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าซูริโพโลแมเขาโกง
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วค่ะร้านเสื้อ
อืม
เอาผ้าของ Rarity ไปตัดชุดของตัวเอง
อืม
ทีเนี้ยตัวซูริโพโลแมเนี่ยเขาจะมีลูกลูกลูกกระจอก
อืม
<laughs> ลูกน้อง
อ่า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 
อ่าซึ่งลูกน้องคือตัวนี้โคโค่พอมเมลแต่ตอนหลังเขาก็กลับมาเป็นคนดีแล้วก็มาบอก
อ๋อ
Rarity ว่าเอ้ย
อ๋อคือตอนแรกเป็นตัวโกง
ใช่ตอนแรกเป็นลูกน้องเป็นลูกน้องคนโกงแต่คือเขาไม่ได้อยากโกงเขาไม่ได้อยากโกง
อ๋อ หน้าตาไม่น่าโกงอ๋อคือโดนบังคับอยู่
ใช่เพราะเรื่องเรื่องนี้เขาก็จะมีแบบว่าอ่าข้อคิดแทรกอยู่ในเรื่องด้วยอ่าว่าการที่เป็นตัวร้ายการที่โกงมันไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอืม อืม
เนี่ยอันนี้ตอนที่สี่อันนี้มาจากตอนที่สี่นะตัวนี้ชื่อ Daring Do เดี๋ยวเราแกะให้ดูเลยดีกว่า
อันนี้สวยมากเลย
คือพวกนี้นี่คืออยู่ในซีซั่นสี่หมด
ใช่ คือตัวเนี้ย
นี่ลองดูนะฮะนี่เป็นวิ่ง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 
ตัวนี้จะเป็นเป็น figure นะครับซึ่งเป็นของยี่ห้อฟังโกะนะ
มีมีกากเพชร
ตัวนี้เป็นเป็นแบบไม่เป็นแบบเขาซื้อลิขสิทธิ์จาก Hasbro มาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้เป็นของเล่นสำหรับผู้ชาย
อืม
อืม
อ่ะคือคืออย่าง Hasbro เนี่ยเขาจะทำของเล่นเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงก็จะมีหวีพงหวีผมแต่ว่าด้วยความที่แฟนคลับโพนี่เนี่ยเขามีแฟนคลับที่เป็นผู้ชายค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตัวบริษัทฟังโกะเนี่ยเขาก็เลยผลิตตัวนี้ออก
ครับ ครับ ครับ
ออกแบบ
มาเป็น figure ให้เด็กผู้ชายสะสมด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Exclusive คือปกติแล้วเนี่ยตัวฟังโกะเนี่ยเขาจะเป็นตัวสีสีแบบธรรมดาสีสีแบบเนี้ย
อืม อ่า
อ่าแต่ว่ามันจะเป็น
อ๋อ
Exclusive ประมาณว่าเวลาสั่งกับตัวตัวตัวร้านเนี่ยเขาจะสุ่มมาให้ตัวใสๆเนี่ยจะเป็น rare ก็คือ
อืม ขอขออนุญาต
มันสุ่มไม่ไม่ใช่ว่าจะได้กันทุกคนอ่าแต่อันนี้คือไว้ไปประมูลมา
โอ
อุ้ยอลังกา
ครับ
้
แล้วก็อย่างตัว
รมาก
Rainbow Dash ตัวนี้ก็คือวางขายที่งาน เอส ดี ซี ซี ครับ ก็คืองาน
อืม
San Diego Comic Con ปีอะไรจะไม่ได้ประมาณปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบประมาณว่า
อ๋อ
สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ประมาณนั้นนะครับ
อืมอันนี้พระจังลองดู
นี่
สวยมากเลย
มีน้ำหนักเหมือนกันนะ
ใช่
อ่ะสวยมากเลยอ่ะ
อืม
ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นำเสนอเลย
ครับผม
ตัวนี้นำเสนอเลยตัวนี้
ตัวนี้อลังมาก
ชื่อว่า Maniac นะครับ เป็นตัวร้ายของอ่าในซีซั่นสี่นี่แหละตอนที่หกนะครับ ก็คือเป็นเนื้อเรื่องในหนังสือที่สไปซ์เนี่ยอ่านนะครับก็คือพวกโพนี่เนี่ยจะกลายเป็นฮีโร่
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวร้าย
อืม
ซึ่งตัวนี้จะเป็น Exclusive เนี่ยงานแฟร์ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็คือขายเฉพาะในงานตัวนี้
อื
นะครับเป็นอ่า
ม
figure ตัวแบบแรกๆที่ตัว Hasbro ทำเลยนะครับทำมาเป็น figure ที่ไม่มีผมอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์แฟนคลับผู้ชายเหมือนกัน แต่ว่าแฟนคลับผู้หญิงที่ชอบแบบนี้ก็ก็มีเหมือนกัน
สวยเนาะ
อืม
น่าเก็บมาก
ใช่
อันนี้อันนี้คือของแรสุดเลยป่ะที่แบบว่า
อันนี้ rare rare ยังยังไม่ถึงกับ
อยาก
มีแรกกว่าไหม
rare สุดเพราะว่าเขายังเป็น สองพันสิบสี่ ถ้า rare สุดๆ ก็ต้องเป็นแบบพวก สองพันสิบสอง สองพันสิบเอ็ด อะไรประมาณเนี้ยอ่ะเพราะว่าพวกเนี้ยมันก็จะออกแบบตัวหายากเนี่ยทุกๆ
อื ม
ปีนะครับ ก็ต้องตามสะสมกันแต่ว่าพวกเนี้ยมันขายเฉพาะที่อเมริกาไงเราก็ต้องเหมือน
อืม โอ้โห
เราก็ต้อง
ไปประมูลอะไร
เอาเรามาดูไหนไหนไหนตรงเนี้ยตรงนี้เล่นอะไรได้บ้างมาเล่นเล่นตรงนี้ก่อนดีกว่า
ก็
นะ
ตัวนี้นะจะเป็น Rarity จากรุ่น
อืม
Bootique นะครับ
ครับ
จากอ่า
รูปบุ๊กที่คืออะไรครับ
Bootique ก็คือตัวเนี้ย มันเป็นเหมือนหนังสือ
อืม
เนี่ยมันสามารถปิดและเปิดได้และฉากมันก็สามารถ
อืม
เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ถึงสามฉาก
อืม
อ่า ใช่มันเก๋ตรงนี้แหละ ส่วนโคโค่เนี่ยโคโค่เป็นรุ่นใหม่ซึ่งทำออกมาเป็นข้อนะครับ
อืม
จริงๆตัวนี้ออก
ครับ
ฉีกขาได้
มาใช้ใช้ชื่อว่า X โฟร์ Equestrian จริงๆ มันเป็นชื่อของซีซั่นหก
อื
อ่าฮะ
แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้ละครตัวนี้มันออกซีซั่นสี่
ม
อ่าประมาณนั้นนะครับ ก็ตัว Rarity ตัวนี้มันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ มาให้มากมายเลย ก็คือเหมือนเป็นร้านของ Rarity เพราะว่าตัวข้างหน้ากล่องเนี่ยเขาก็จะเป็นร้านของ Rarity
อืม
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ข้างในก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในร้านของ Rarity จะมีพวกอ่าไม้แขวนเสื้อนะครับมี
อืม
trousseau trousseau อยู่ไหนเอ่ย
มีหวี
อื
trousseau นี่
ม
trousseau นะครับเอาไว้ใส่ชุดนะครับ
อืม
แล้วก็มี
อ๋อ
โอ้เด็กผู้หญิงชอบเลยนะเนี่ย
เครื่องอาบน้ำเครื่องสปา เพราะว่า
ใช่
นี่อันนี้
Rarity เขาเขาแบบจะเสริมสวยอยู่ตลอดเวลาอ่ามี
อ๋อ
นี่นี่นี่ตัวตัวม้านี่คือเหมือนไว้เป็นหุ่นรองเสื้อใช่ไหม
น้ำหอมฉีดฉีด ใช่แล้วเวลา
และอันนี้ก็คือเสื้อที่เขาให้มาไว้รอง
ใช่เวลา Rarity เขาจะตัดเสื้อเขาก็จะตัดเอาหุ่นเนี่ยมาเป็นตัวใส่ชุดอ่าประมาณนั้น่ครับ
อ๋อ อานี่ลองได้อ่าลอง
แล้วก็หวีผม
ใช่แล้วก็หวีผมได้นะครับ
อ่า
อืม
นี่
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากเลย นะครับ คืออย่างอย่างอย่างตัว Rarity เนี่ยแว่นที่เขาใส่มาอย่างเงี้ยก็จะเป็นแว่นในเรื่องเลย แต่ว่าจริงๆแว่นในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นสีแดง แต่พอทำออกมาของเล่นเนี่ยรู้สึกจะมีสองสี มีสีเหลืองกับสีชมพูครับแต่ว่าต้องสุ่มเอาเองนะว่ากล่องไหนจะได้สีอะไร
อืม อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นที่วัด
ใส่วัดจ้า
สายวัดไงสายวัดไงเพราะว่าเขาเป็นช่างช่างตัดชุดไง
อ๋อวัดเอวอะไรพวกนี้เหรอ อ๋อ
อ่าเห็นไหมลูกเล่นรายละเอียดเขาค่อนข้างที่จะดีมาก
ไม่เห็นมีตัวเลขเลยอะ
ๆส่องเข้าไปมันมีนะมันมีขีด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 
มันมีคุณต้องมีแว่นขยาย
ใช่ ดีแบบนี้ไปหาซื้อเถอะ
โอ้ที่ไหนนะซื้อที่ไหนนะพันทิป
ซื้อที่ชั้นหกพันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวาน
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ใช่โพนี่ทีเอชช็อปโพนี่ทีเอชช็อปโพนี่ทีเอชช็อป
เฟซบุ๊กก็มี Facebook ก็มีครับ
โพนี่ทีเอชช็อปโพนี่ทีเอชช็อปโพนี่ทีเอชช็อป
แขกรับเชิญเราน่ารัก
เออ แล้วมีอะไรจะอวดอีกไหมฮะ
อวดตัวเองละอวดเสื้อ เสื้อตัวนี้นะฮะก็หาซื้อได้ที่ร้านเหมือน
โอ้ยเสื้อเสื้อ
และโอ้ยร้านก็มี
กัน อ่าบอกเลยว่าตัวนี้ตัวนี้
ไม่งั้นโถน่าจะบอกเอาเสื้อมาสักตัวผมจะได้ใส่
ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะได้รับ
ถ่ายรายการ
ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะฮะจากทาง Hasbro นะครับ Exclusive ร้าน Pony ที
อื ม
เอช Shop มีด้วยกันทั้งหมดสามลายนะครับอ่ามีสามสีสามลาย
อืม
นะครับสามารถเข้าไปสอบถามได้เลยลาย
เอาอีกทีอีกทีอะไรนะ Facebook อะไรนะ Facebook อะไรนะ
นี่ลาย ซึ่ง Facebook Pony ที เอช Shop เอ๊ะ คือ จะบอกว่ามันพิเศษตรงที่ว่าตัว
อ๋อ
line art ตัวนี้มันเป็น line art ที่มาจาก comic
ครับผม
ซึ่งยังไม่ใช่
อ๋อมีเป็น comic ด้วยโพนี่เป็น comic ด้วย
ใช
ใช่ซึ่งซึ่งทำมาให้แฟนๆ
่
comic เลยไม่มีบริษัทไหนทำนะครับ
อืม
ตอนนี้ตอนตอนนี้ตอนที่ทำออกมาตอนนั้นทำก่อนอเมริกาด้วย
โอ้ย
อ่าตอนนี้ยังเหลือในสต็อกอยู่นะครับ
อ๋อร้านชั้นไหนนะฮะ
ชั้นหก
Facebook อะไรนะฮะร้านชั้นไหนนะฮะ
Pony ทีเอช Shop นี่
แล้วตัวนี้ขยับอะไรได้บ้างอ๋อตัวนี้ขยับได้เหมือนตัวนี้นะอ๋อ
เหมือนตัวเหมือนตัวนี้เหมือน Rarity อ่า อ่าเพราะว่าเขาไม่ใช่รุ่นนี้ possible ถ้าเป็น possible จะเป็นอย่างนี้
เพราะอะไรนะ possible
possible มัน post ไง possible อ่าส่วนพวกนี้เขาเรียกว่า
อ๋ออ๋อ post ได้
brushable
อื
brushable คือแบบหวีไงเป็น
ม
brushable อ่าตัวนี้เป็น
อ๋อ
อืม
possible คือเขาสามารถดัดให้ pose ได้
ครับโอ้โหสุดยอดอลังการงานสร้างกับของเล่นโพนี่ซีซั่นสี่และเรื่องราวต่างๆในวันนี้ที่
เนาะ
ใช่
เราคุยกับคุณไบร์ทเหมือนเดิมสนุกสนานกันไปนะฮะยังไงนะฮะชั้นไหนนะฮะ
ครับผม ชั้นหกพันทิพลาซ่าโพนี่ทีเอชช็อป
เอ้าฟังสักหน่อยนะฮะ ชั้นไหนนะฮะ
ชั้นหกเธอ
ก็ทันอ่ะเออก็ตอบทัน
โอเคและสำหรับวันนี้ก็คงต้องหมดลงแล้วในช่วง Review Talk ของเราช่วงหน้าเราจะไปสนุกกันต่อที่
ครับ
สวนน้ำโพโรโร
นะครับยังไงขอบคุณคุณไบร์ทอีกทีขอบคุณมากนะครับชั้นไหนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับชั้นหกพันทิพลาซ่าโพนี่ทีเอชช็อปสวัสดีครับ
Facebook ครับโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย